สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะ ที่มาเบิ่งมาชมช่องบ่าวดาว เพิ่นกำลังดังไฟปะลุงเอ้ย มาคั่ว
สบายดี
แม่เฒ่ามื้อนี้ ปิ้งซี้นบ่ กินโลดแล้ว กินโลด
มาซอยเวียกงานแต่ง
แม่น งานแต่ง ลูกของลุง ของอ้ายเฒ่าแม่เด้ เป็นญาติพี่น้องติดกัน ก็เลยมาซอยงาน งานแต่งเจ้าบ่าว 19 ปี แต่
ส่ง เจ้าบ่าวกลับมา
เอากะช่วง 3-4 โมงแลงแหละ คันฝนบ่ตกฮำ เป็นภาพฮำหน่อยเมือ หิวข้าวบ่กลับมาค่ะ มากินข้าวอยู่เฮือน
โอ้โห
แม่นนะฮะ มากินเอง หำหน่อยก็มานอนหมกตะเพบอยู่เมื่อยเล่นเลย เอื้อยมุกหนีบกิ๊บหนีบหยังให้เพิ่น ทาแป้งให้เพิ่น อาบน้ำให้ใหม่ บัดนี้มานอน บัดนี้ รับเปิดพัดลมให้ ใครอยู่นอนง่ายอยู่มาหำนะ บ่เอาอูมาก็นอนได้ คันงอมๆ มาเลย อยากนอน
เมื่อเสร็จก็พูดบอก
มีอยู่ เส้นข้าวปุ้นอยู่ตู้ ได้ดาดนี่เด้ เอามาติ
โอ้ย
กินข้าวก่อนติ จั่งกินข้าวปุ้น อ่ะ เด้ถ้วยบวง แบ่งกินเอง บัดแขกคนมาจั่งให้ไปเสิร์ฟข้าวซอยเพิ่น จักหน่อยจั่งเมือเฮากะ เส้นข้าวปุ้นบ่หลายส่ำใด เส้นข้าวปุ้นน่ะ เส้นข้าวปุ้นหน่อยเดียว
คนเขากันมาค่ำเขาก็จะมา
3-4 โมง เขาบอกกันค่ะ ช่วงค่ำช่วงแลง
ช่วงเฮาสิกลับอยู่คนหลาย น่าจะเป็นเพราะว่าคน
เพื่อข่อยในตี้ตักออกมา ก็หลายคนอยู่ซอยกัน ยากตอนเฮ็ดกินน่ะเนาะ แต่คั่วงัว ซอยกันคั่วแล้วก็งัวสองโต ต้มงัว คันงานแต่งอะดับสองหาสามพู้นละ งานใหญ่อีหลีก็ห้าโตพู้นละ
เกี่ยวประมาณ
แม่นบ่จัก เบิ่งเพิ่นนอน นัด แม่ก็บ่ได้ปูอิหยังให้เลยนอนสาด นอนแบบนี้แหละ มาบ้านใหม่นั่นเขาว่าโอ้คือหูแท้เขาว่า เราบ่ทันได้เห็นฤทธิ์หมอ ดู คือหูว่าเลี้ยงง่ายขนาดเนาะนั่งเขาบอกแข้งแม็กอยู่ โอ้ยว่าบ่แม่นสถานที่เพิ่น
อยู่จากสบายหน่อย
<laughs> อันอยู่หน้าเนี่ยโอ้ยเห็นเถียงอัน แทบสิโดด
บ่ไม่แจวแล้ว
สอนแต่บอก ก่อยเองติเด้น้ำปลาปลาแดกปลาพริกก็มี ก่อยกินได้เนาะ
มันคือหยังล่ะ
ก่อยมา
เปียกกับบ่แม่
บ่มีเพียนะ ก่อยธรรมดาเฮาแหละ ใส่บักนาวบ่ ครัวมินิ
อะไรเป็นนัว
นัวกับพวกขาวผ้าแดงอยู่ทางพี่ลุมจานลงมาหน่อยเออเห็นบ่เทิงเทิง เออ นั่นแหละเป็นนัว
มันคือขาแคบ
<laughs> มื้อนี้บรรยากาศก็สิครึมๆครึ้มฝน ครึ้มพายุผู้พ่อใหญ่นั่งอยู่ โอ้ยบักม่วง สอนเด้ ม่วงปุ่ม เต็มต้นปลาลุงเลย
มองปุ๊บบ่มองจะพักหลอกบ่
แม่นม่วงออกหล่องค่อยว่าผิด ที่พาบางห้ามไปเก็บมาเด้ป้ามาแข่งแล้วกระโดดกระเหี่ยว โอ้ แข็ง
มีกินหลับบ่ได้ หลับก็บ่ได้หลับ
ยังเขาบ่ทันเฮ็ดกระถิน ยอดกระถินอ่อนน่ะนะ ปัดเมื่อสิตัดเอาอ้อยดำมาปลูกเลย จักท่อนสองท่อน ปลูกไว้ กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย มันก็ได้ ทำเมื่อโอ้ยทำเมื่อกินญี่ปุ่น ได้ห่อสม ห่อสม ใส่บองน้ำ ใส่บอง อันนั้นนี่หนัง เครื่องใส่ถุง ขอบคุณอยู่งาน ขอบคุณ พี่นะสัญญาณเน็ตนะแห้งแห้ง เสียงมันเด้งๆ สบายพี่น้อง บ่ได้มานอนดอกพี่น้องเอ้ย ตอนแรกก็กลับนะจ๊ะ 3-4 โมงแลง แดดอ่อน ขอบคุณแท้ๆ เนาะ มันเที่ยงข้าวกะหล่ำกินข้าวเนาะ เรากินข้าวเนาะ แล้วกินบ่ กินข้าวปุ้นบ่ใส่ผักก็บ่แซ่บ นี่จะเป็นหัว นัดกินข้าวแล้วนัด
ต้องไพ่เหรอ
ฮะ
ยังไพ่เห็นยัง
ว่าสิจี้ปิ้งมันน้ำมันเด้ จี้ปิ้งให้ พี่นั่นกะเพราบ่อึดนะอีก
บ่ได้บ่กินมันก็บ่อึด
กะเพราวันนี้มันก็เกิดใหม่ อ้าวมันสิมีสูงเจ้ อ๋อ ใหญ่ๆ เด้ ต้มน้ำหอมๆ ตุ่มกะพี่น้อง
เอา
หมากอิหยังวะ
ตุ่มเหนียวตุ่มตัง
ม่วน ต้มน้ำ จะได้กินตำบักหุ่งที่เขาย่อจะ
บอก
เขาตำกินข้าวคั่ว สบายดีเด้อพี่น้อง กินข้าวสองติ๊บผู้เดียว โอ้ มันแบบคือคนสิมาเนาะ เฮ็ดปวกออกเนาะ ทางนี้ก็
ไม่ได้
แค่มาก็ออกมาดิ บ่อยโตน ตัวแต่ว่าคือเห็ดปวกสิออกนี่ เราไปหาหน่อไม้เราได้ ซึมลงไป อืม หอย
มันจะเอาแต่พอปีนะ
เขาขายเท่านี้ เขาบ้านเฮาในโล 400 วันเอามาขาย บรรณาจารย์นั่นได้ บรรณาจารย์น่ะเอามาขาย
บ่มีเอาชื่อแล้ว ที่เขาไม่ได้ถ่ายคลิปลง
กินหลายปีแล้ว ทางเฮาน่ะคันฝนตกน่ะออกอยู่ เบิ่ง คือหูอยู่เนาะ คือว่า มันจะไปหาหน่อไม้อยู่เฮาก็เนาะ เอามาแกงเนาะ พ่อทำแม่ก็ไปซอยงาน แต่งคนเลยพี่น้อง แม่เราเจ็บกระตุงกระโตแล้วเขาพาเราสิ่งเลยเด้ ไอ้เส้นพาสิ่ง
อีแรปเตอร์นะ
อืม ว่าเป็นห่วงเขายังเขาแดดแล้วอะ เขาไปยันตก คือทั้งพาเลย แม่ยันตก ดงดง ดงไม่หลุดอยู่ หา ทั้งตกในทั้งนี้ได้กินอึ่งแน่นอนบัด
มาโปรมาเนี่ยกินอื่น
อย่างละ
ทำปะเถา
เจ้าบอกเลยเขาเก็บกันกับเราก็ ดอกเป็นได้ อาบ่าว
แล้วเบิ่งเข้าประจำ
อืม
แล้วเราเลือกเราแต่เขาบ่เลือกเรา
โอ้ โอ้โหโห ผ้าห้องแห้งแท้พี่น้องเอ้ย พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมผ้าห้องแล้ว ทางเบิ่งว่าฝนสิตกบ่ถ้าฝนตกก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
ถอดใช้อันโทรทัศน์แล้วเนี่ย
เบิ่งก่อน
โทรทัศน์ตายนะ
อืมเดี๋ยวถอนให้เราก่อนบัดนี้